ส่วนที่จังหวัดสงขลาครับมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาฟื้นฟูแก้ไขปัญหาพื้นที่คลองสำโรงรักน้ำรักป่ารักษาแผ่นดินเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ ที่บริเวณถนนเลียบคลองสำโรงตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานายกองเอกพุทธกฤษคงพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยส่วนราชการกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาคลองสำโรงรักน้ำรักป่ารักแผ่นดินเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2566 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ในพิธีรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจากนั้นกล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและทรงปฏิบัติงานถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระวิริยะอุตสาหะและความจงรักภักดีทรงมีความปรีชาสามารถด้านการทหารเป็นที่ประจักษ์แก่พสกนิกร
จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำผู้เข้าร่วมพิธีปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนจำนวน 50,000 ตัว เพื่อเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ และสร้างความตระหนักรู้แก่ชุมชน ให้เห็นคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำจืด และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูคืนความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำพร้อมกันนี้ยังได้ร่วมกันปลูกต้นทองอุไร 250 ต้น เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว สร้างความร่มรื่นสวยงาม และเก็บกวาดขยะตัดแต่งกิ่งไม้ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วยค่ะ